Mod ที่เราต้องเลี้ยงดูลูกสาวอเล็กตัวจิ๋วแล้วเขาจะโตไปเป็นคนดี หรือว่าเป็นอเล็กร่างชั่วร้ายผู้บิดเบี้ยว โดยเราจะเดิมพันกับชีวิตของคนทั้งหมู่บ้านในโหมด hardcore ถ้าเกิดว่าใครคิดขึ้นมาคือจบเลยครับ ถ้าเกิดว่าผมเลี้ยงอเล็กไม่ดีเหมือนกับสตีฟในครั้งก่อน รับรองว่าวายวอดทั้งหมู่บ้านแน่นอน รอบนี้เนี่ยเรามีบทเรียนจากสตีฟแล้ว ผมประคบประหงมดูแลให้อาหารอเล็กอย่างดีครับ ที่ห้ามพลาดเลยก็คือความหลากหลายของอาหารที่ให้ ทั้งขนมนมเนยพืชผักต่างๆต้องให้ให้ครบครับ แล้วก็ต้องพาไปทำกิจกรรมต่างๆ ร่วมกันเยอะๆ ถ้าสตีฟชอบลงเหมืองเนี่ยอเล็กก็ชอบอยู่กับพืชอยู่ในไร่อยู่ในสวนครับ แต่ที่น่ากลัวก็คือผมไม่รู้เลย ว่าอะไรที่ห้ามพาไปทำเด็ดขาด ไม่งั้นจะพาเข้าสู่ด้านมืด และความอันตรายมันก็เพิ่มขึ้นอีกหนึ่งระดับ เพราะอเล็กโตขึ้นอีกหนึ่งเลเวลแล้วครับ โตไวมาก แถมมันยังมาพร้อมกับเค้าลางแปลกๆ นั่นก็คืออเล็กเนี่ยดูจะชอบมองไปที่สุสานของหมู่บ้านมากๆครับ ที่มันชัดเจนสุดๆเลยก็คือน้องเหมือนจะชอบจ้องมองอะไรก็ตาม ที่มีลักษณะเป็นไม้กางเขน แต่ผมในตอนนั้นเนี่ยก็ยังไม่ได้สังเกตเห็นตรงนี้เท่าไหร่ครับ จนเรื่องชวนหลอนมันก็กำลังจะเกิดขึ้น รอบนี้ดีหน่อยครับที่คนในหมู่บ้านเยอะแล้วก็ช่วยเป็นหูเป็นตาได้ตลอด และที่เล่นกันได้หลายๆคนแบบนี้เนี่ยก็ต้องขอบคุณ MC4 ที่ใช้เปิดเซิร์ฟเล่นกับเพื่อนๆได้
แถมเล่นได้ทั้งบนคอมและมือถือด้วย ใช้งานได้ฟรีไม่ต้องเสียอะไรอีกต่างหาก หรือถ้าอยากเสียเนี่ยก็เริ่มต้นถูกมากๆ อยากเปิด Minecraft เล่นกับเพื่อนก็ตามไปใช้กันได้เลย เกมอื่นก็มีนะ
แล้วเรื่องหลอนที่ว่าเนี่ยก็คืออเล็กต่อเติมไม้กางเขนได้เองครับ ผมเห็นต่อหน้าต่อตาเลย ว่าไม้กางเขนเนี่ยมันค่อยๆ spawn ออกมาทีละบล็อกทีละบล็อกบริเวณที่ด้านหน้าของอเล็ก ผมรีบเข้าไปทุบไม้กางเขนที่ว่าเนี่ยทิ้งทันทีเลย และสั่งให้ทุกคนรื้อทุกอย่างที่เป็นไม้กางเขนออกจากหมู่บ้านไปให้หมด แต่ทว่าการกระทำแบบนี้เนี่ยอเล็กเขาจะชอบแล้วจริงๆหรอ หรือว่าผมตัดสินใจพลาดไปเอง ต้องติดตามต่อในตอนหน้าครับ